สื่อสังคมออนไลน์จังหวัดพะเยานะครับแจ้งเตือนภัยแชร์ภาพน้ำป่าหลากเข้าท่วมกลางดึกครับที่บริเวณหอพักนักศึกษาด้านหน้ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยานะครับนี่เป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งสัปดาห์และหอพักบางแห่งนะครับยังฟื้นฟูความเสียหายจากน้ำท่วมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับฝนที่ตกหนักในครั้งนี้เนี่ยทำให้น้ำไหลเอ่อเข้าท่วมหอพักครับและถนนหลายสายเนี่ยถูกกระแสน้ำไหลผ่านจนไม่สามารถที่จะสัญจรได้นะครับเบื้องต้นนายกเทศมนตรีตำบลแม่กาได้ประกาศให้ชาวบ้านและผู้ที่อยู่บริเวณริมลำน้ำให้เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมก็คาดการณ์แหละครับว่าสถานการณ์ไม่น่าจะรุนแรงเหมือนครั้งที่ผ่านมาแต่ทางมหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้มีการแจ้งเตือนนักศึกษาให้เฝ้าระวังน้ำท่วมแล้วก็ให้สามารถที่จะไปพักชั่วคราวที่ศูนย์ภัยพิบัติหน้ามหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักศึกษาทุกๆคนครับ
ส่วนที่จังหวัดตากตอนนี้เผชิญกับฝนตกหนักค่ะและคุณผู้ชมดูนะคะนี่คือสภาพสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังน้ำตกทีลอซูจังหวัดตากค่ะถ้าใครจะไปเที่ยวช่วงนี้น่าจะยังไปไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางประกาศปิดแหล่งศึกษาธรรมชาติน้ำตกทีลอซูชั่วคราวค่ะจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเพราะว่าเกิดน้ำป่าไหลหลากในลักษณะนี้ค่ะทำให้ลานชมน้ำตกเนี่ยได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้แต่โชคดีนะคะช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็ไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่แต่อย่างใดตอนนี้อำเภออุ้มผางมีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะโดยเฉพาะน้ำตกทีลอซูที่มีน้ำป่าสีขุ่นเข้มไหลทะลักเข้าท่วมลานชม จนได้รับความเสียหายค่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้บริการได้ตอนนี้เส้นทางจากจุดจำหน่ายบัตรจนถึงลานกลางเต็นท์น้ำตกทีลอซูซึ่งมีระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรมีน้ำป่าไหลผ่านเส้นทางเช่นเดียวกันค่ะทำให้มีร่องน้ำดินโคลนแอ่งน้ำกิ่งไม้และต้นไม้ที่หักพาดทำให้การเดินทางเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้นะคะตอนนี้จึงต้องมีการปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นการชั่วคราวก่อนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสระแก้วนะครับก็เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนครับในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านป่าระกำตำบลท่าแยกอำเภอเมืองสระแก้วนะครับก็ส่งผลทำให้เส้นทางนี้ขาดในระยะทางสั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางได้ตามปกตินะครับเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ต้องการนำรถยนต์เนี่ยออกจากพื้นที่บ้านเพราะว่าเขากังวลว่าน้ำป่าเนี่ยจะไหลหลากลงมาอีกและในขณะเดียวกันนะครับก็เกิดน้ำท่วมที่อำเภอนาตอตำบลโคกปี่ค้องอำเภอเมืองสระแก้วเช่นเดียวกันนะครับน้ำเนี่ยไหลล้นตลิ่งแล้วก็ไปเข้าท่วมพื้นที่หลายจุดครับชาวบ้านเร่งขนของขึ้นที่สูงแล้วก็ขอให้ทางอบต.
เปิดทางน้ำแล้วก็เส้นทางสะพานคลองหน่อยนะครับเพื่อที่จะลดความเสียหายทางการเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนโดยรอบครับรวมทั้งยังมีประกาศแจ้งเตือนตำบลโคกปี่ค้องอำเภอเมืองสระแก้วนะครับขอให้เฝ้าระวังน้ำจากป่าระกำเนี่ยเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำครับ